นี่คือป่าเก็บเห็ดของเราอีกป่าหนึ่ง แต่ว่าตอนนี้ดอกไม้สวยมากค่ะ อันนี้วันนี้มา survey ป่าเห็ดนะคะ ป่าเห็ดที่เคยมาเก็บปีที่แล้วนะคะ ตอนนี้เขาเป็นทุ่งดอกไม้ สวยมากนะคะ ไม่รู้จะบอกว่าสวยยังไง สวยสุดลูกหูลูกตานู่น สีม่วงนะคะ เป็นที่ เป็นที่ เป็นที่เก็บเห็ดของเราป่าหนึ่งนะคะ แต่ตอนนี้ดอกไม้ขึ้นสวยมาก มากๆเลย นู่นเข้าไปข้างในยิ่งสวย ค่ะ ไม่กล้าเดินเหยียบเข้าไปเลย เนี่ยค่ะ สุดลูกหูลูกตานู่น สวยมาก นี่เป็นป่าเก็บเห็ดของเรา แต่ตอนนี้หน้าดอกไม้ ดอกไม้ออกสวยมาก นู่นบนเนินเขาอะค่ะ ใช่หมดเลย ทั้งนั้นเลย ดอกนางสวย ดอกนางสวยมาก ค่ะ สวย สวยมาก วันนี้ไม่มีแดดนะคะ มา survey ป่าเห็ดที่เคยเก็บ วันนี้มาเดินอีกฝั่งหนึ่งของเป็นแม่น้ำนะคะ โอ้ย งามหลายเนาะ ดอกเจ้า อ่อนซ้อนเจ้าเด้ แล้วเบิ่งในพี่น้อง อ่อนซ้อนดอกเข้าเจ้าเป็นพวง เป็นพวงอยู่ เนี่ยค่ะ มาเก็บตรงนี้แหละค่ะ เห็ดนะคะ มาเก็บเห็ดตรงนี้แหละค่ะ เนี่ยค่ะ ดอกสวยมาก เป็นเขา เป็นเนินเขานะคะ นี่ ปีที่แล้วมาเก็บเห็ดตรงนี้ได้เยอะมาก ได้หลายกิโลมาก แต่มารอบนี้มีแต่ดอกไม้ค่ะ ไม่กล้าเดินเข้าไปเหยียบเขาเลย เนี่ย ป่าตรงนี้นะคะ เคยมาเก็บเห็ด เคยมาเก็บเห็ดปีที่แล้ว เห็ดเยอะมาก ตอนนี้เป็นป่าดอกไม้แทนค่ะ สดชื่น ไม่กล้าเข้าไปเหยียบของเขาเลย นี่นะคะ เวิ้งนี้มาเก็บเห็ดปีที่แล้ว เห็ดโคน เห็ดผึ้ง ไม่ใช่เห็ดโคน เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งนะคะ ตอนนี้เป็นป่าดอกไม้ไปแล้ว นะคะ นะคะ ให้ดู นู่น ไปทางนู้นอีก เนี่ยค่ะ ปีที่แล้วมาเก็บตรงเนี้ยได้หลายกิโลมาก เห็ดนะคะ แถวนี้ น้ำมูนี่น่ะ เก็บละค่ะ เก็บไปให้เข้าเจ้ากินแล้ว นี่น้ำมูนี่ ปีนี้มา survey เบิ่งสะก่อน แต่ว่ามาหน้า หน้าดอกไม้เนาะ งามหลายพี่น้อง สวยมาก ปีที่แล้วมาเห็นกวางวิ่งนะคะ กวางเต้นดุ้งดิ้งดุ้งดิ้งอยู่ค่ะ เนี่ยค่ะ เห็ดจะเกิดตามพวกนี้แหละ เต็มเลย นะคะ นะคะ สุดลูกหูลูกตางาม งามหลาย ดอกน้อยๆ ต้นน้อยๆ ต้นน้อยๆ ดอกน้อยๆ คือจังหวานบ้านเฮานี่แหละ นู่นฝั่งนู้นก็มี มา survey ป่าเห็ด มาเห็นดอกไม้ก็ออนซอนเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละป่าเห็ดที่ข่อยมาเก็บปีที่แล้ว ป่านี้แหละค่ะ นี่ งามหลายพี่น้อง งามหลาย พุ่นต้นไม้งาม ต้นไม้กำลังสี ต้นไม้กำลังสีแบบใบเขียวไหมคะ เนี่ยค่ะ จากใบไม้ร่วงแล้วก็มาเป็นสีเขียวแล้ว ตอนนี้ดอกไม้กำลังแตกงามพี่น้องเอ้ย กำลังสวย นู่นตรงนู้น ตรงนู้นก็มีเห็ดนะคะ ตรงนู้นบริเวณนู้นมีเห็ดหมด แถวนี้เก็บเห็ดหมด ต้นนี้ตอนมาคราวนั้นก็ไม่มีดอก ตอนนี้ดอกสวยเหมือนดอกคูณบ้านเราเลย นี่นะคะ แถวนี้เก็บมาหมดแล้ว ดอกเห็ดนะคะ แถวต้นไม้นี่ เนี่ยค่ะ นี่ดอกเหมือนดอกคูณบ้านเราเลย สีเหลืองๆ เป็นพวงเป็นช่อ นี่ ดอกเหลืองๆ คือดอกแค่นี่ เหมือนดอกแคเลยค่ะ มา survey เส้นทางเก็บเห็ดเด้อค่ะ ก่อนหน้าใบไม้จะหล่นร่วง แล้วก็เป็นหน้าเก็บเห็ดของข่อยแล้วค่ะข่อยก็สิมา survey ป่าเห็ดข่อยก่อน ตรงนี้ใช่หมดเลยป่าเห็ดของหนู นู่นจะไปถึงตรงนู้น โอ้ย สวยสวยสวย ถ่ายบรรยากาศให้ดูนะคะ ถ่ายบรรยากาศมา เดี๋ยวจะพาชมดอกไม้อีกดอกหนึ่ง ที่สวยมาก เบิ่งพี่น้องดอกแหม ดอกยังมาสีสดซะมางามแท้ ดอกเพิ่นแหม แม่นดอกอีหยังเนี่ย อยากเอาไปปลูกบ้านเฮาแท้ แล้วเบิ่งดอกตุปุติปิอยู่ เบิ่งพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง พี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งสิถ่ายตอนเพิ่นบานๆ งาม มาผู้เดียวเด้พี่น้อง มาย่างผู้เดียวเด้อเบิ่งเด้อเบิ่งสีแม่พี่น้อง สีแม่ออนซ่อนสี ออนซ่อนสีนี่ ดอกที่บานๆจะเป็นอย่างนี้ งามหลายสีสดใสพี่น้อง เอาบรรยากาศ เอาบรรยากาศธรรมชาติมาฝาก ธรรมชาติจริงๆ สวยจริงๆ อากาศสดชื่นมาก เสียงกระซิบแหบๆเด้อค่ะ เพราะว่าเป็นหวัด เฮ้ยงาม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  มาถ่ายอยู่ผู้เดียวเด้นี่ แต่ก็บ่เป็นตาย้านหรอกค่ะบ่เคยย้านอิหยัง มาย่างผู้เดียวเดิมเดิมคือเก่า ส่งน้องเช่แล้วก็มาย่างแล้วเบิ่งพี่น้องงามหลาย นี่แหมออนซอนดอกสีสีชมพูนี่แหมค่ะ ต้นก็บ่ใหญ่เด้อค่ะ แต่ว่าดอกงามหลาย พู้นทั้งเขาพู้นแฮ่งงามค่ะ งามงามมีแต่ สดชื่น สดชื่น สดชื่นพี่น้องงามหลาย สิเก็บบรรยากาศงามๆมาฝากเด้อพี่น้องแล้วเบิ่งออนซอนเขียวร่มรื่น อากาศดีมาก อากาศเย็นสบายวันนี้ วันนี้ สิบเจ็ด องศานะคะ แต่มีฝนค่ะ ออนซอนพี่น้อง เอาบรรยากาศมาฝาก พู้นงามหลาย เป็นยุ่มเป็นยุ่มอยู่พี่น้อง บ่เคยเห็นก็ได้เห็น บ่เคยสัมผัสก็ได้สัมผัส ธรรมชาติจริงๆ งามจริงๆ